มันจะมีช่วงหนึ่งที่คุณกันพูดให้คุณผู้ชมได้ติดตามดูอะ คือคุณไอซ์เนี่ย
อืม
ก็ตั้งคำถามในสิ่งที่ประชาชนทั้งประเทศรู้กัน
อืม
ว่าถ้ายูมีความรู้สึกจริงๆว่าประเทศเขมรมันเป็นประเทศที่ ด้วยเรื่องส่วนตัวที่ชายแดนต่อประเทศเราเนี่ยอันนี้ยังไม่รับในวงกว้างนะ
อืม
เพราะการเป็นสแกมเมอร์หลอกคนน่ะมันไม่ดีโดยตรง
แน่นอน
แบบชิบหายวายป่วงอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แต่ยิ่งคุณไปเติมเชื้อไฟเข้าไปว่าเป็นประเด็นเรื่องชายแดนและประเด็นก็ต้องยอมรับใช่ปะ ว่าที่เราพูดกันมาตลอดเนี่ยถามว่าเรื่องสองเรื่องอ่ะเอาจริงๆอ่ะคนรู้กันดีว่าความเสียหายตรงไหนมันมากกว่าและมากกว่าเยอะด้วยแต่ถามว่าคนอินเรื่องไหนมากกว่าอินนู่น
ใช่ อินตรงชายแดน
อินชายแดน
ใช่
ทั้งๆเนี่ยแดกหัวมึงแล้วตอนเนี้ย
แล้วมันตลกมากนะเพราะว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นจากพวกสแกมเมอร์ซึ่งสแกมเมอร์เหล่านี้ได้รับการสนับสนุน
อืม
และอยู่ในเครือข่ายของ ฮุนเซน
อืม
ก็อยู่ภายใต้ความคุ้มครองอ่ะใช้คำนี้ละกันของฮุนเซน
อืม
GDP ของกัมพูชา
อืม
60% ก็มาจากสแกมเมอร์
อืม
มาจากไอ้ธุรกิจผิดกฎหมาย
อืม
หรือองค์กรอาชญากรรมในเครือข่ายเหล่านี้ทั้งหมด
อืม
ทั้งสแกมเมอร์การพนันออนไลน์การค้ามนุษย์อะไรก็ตามที่แม่งเกี่ยวอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย
อืม อืม อืม
แล้วเวลามันมีปัญหามันก็ลามมาตรงชายแดน
ใช่
ประเด็นมันคือตรงชายแดนมันคือปลายเหตุ
อืมที่มันลามมา
นะใช่การที่จะแก้ปัญหาเพื่อทำให้ไอ้ปัญหาปลายเหตุมันจบลงไปด้วยเนี่ยก็คือมันต้องไปจี้กันที่ต้นเหตุ
อืม เออ
แล้วพอไอ้ปัญหาไอ้ตรงต้นเหตุก็คือไอ้เกี่ยวกับฮุนเซนเกี่ยวกับเครือข่ายองค์กรอาชญากรรมซึ่งมีตัวละครเยอะแยะมากมายอ่ะมันดันมีเรื่องราวที่มันเชื่อมโยงหรือถูกตั้งคำถามหรือมีข้อสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจหรือคนที่มีตำแหน่งแห่งหนอะไรต่างๆในประเทศไทยเนี่ย
เออ
แล้วที่มันที่สุดเนี่ยอะไรยังไงก็ตามเชื่อมโยงไปจนทำให้ถูก เอ๊ะขึ้นมาถูกตั้งคำถามขึ้นมาว่าเฮ้ยคุณช่วยเชื่อมให้เราได้คำตอบ
อืม เออ
ที่มันเป็นข้อเท็จจริงอ่ะเกี่ยวกับเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ได้ไหม
อืม ใช่
แล้วคุณก็บอกว่าขอดูหลักฐานก่อน
คือจริงๆมันไม่ได้สับสนเลยนะครับ
คือมั่นใจว่าเขาไม่สับสน
มั่นใจว่าเขาไม่สับสนเพราะมันความรู้สึกผมคือมันสับสนไม่ได้ภาพอะมันชัดมากคุณผู้ชมว่าทำอะไรอะแล้วมีประโยชน์ต่อประเทศมากกว่า
ใช่ใช่อันนี้คือเรื่องนี้เลย
ซึ่งนี่ไม่ได้เข้าใจยากฮะ
มันเห็นชัดอยู่แล้วว่าถ้าทำอันเนี้ย ประเทศได้ประโยชน์มากกว่าแน่นอน
ถูกต้องแล้วมันเหมือนเอาประเด็นอันนี้คือเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆนะในแง่ของการถกเถียงอ่ะมันเหมือนอารมณ์ประมาณว่าคุณไอซ์เนี่ยบอกว่าคุณกันน่ะมีอิทธิพลมากนะสิ่งที่คุณไอซ์ขออ่ะมันแทบจะเป็นสิ่งที่คุณกัน present ว่านี่คือสิ่งที่กูทำเลยนะเว้ย
อืมอืม
เข้าใจป่ะ
อืม
เวลาเราติดตามดูคุณกันมาสิ่งที่คุณไอซ์ขอก็คือว่าเรื่องราวอะไรที่คนไม่กล้าเล่นน่ะ การเล่นไง
ใช่ก็คือ
ก็คุณ present ตัวเองว่าคุณคือคนนั้นถูกไหมล่ะ
ใช่คุณนำเสนอว่าคือคุณเป็นคนที่แบบไม่กลัว
ไม่กลัวและรักชาติ
และรักชาติ
และอะไรก็ตามแต่เพราะฉะนั้นไอ้ความไม่กลัวและรักชาติเนี่ยพอยต์มันก็คือว่าโยกมาทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อคนทั้งประเทศแน่ๆดีกว่าไหม และเอาง่ายๆเหมือนอารมณ์ประมาณสมมติว่าสิ่งที่คุณการเถียงว่าโอเคผมยังไม่ทำตรงนี้ก็จริงแต่ผมก็เปิดเสียงผีนะ มันได้เหรอ
แล้วก็แบบเราก็พูดนะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็มาคุยกันก็ได้ไอ้เราก็แบบเอ้า
และคือสิ่งที่คุณกันพูดจริงๆเนี่ยคือว่าผมทำตรงนั้นผมทำตรงนี้ผมไปทำตรงนี้ผมไปทำตรงนั้นแต่พอยต์มันคือว่าไองานที่เป็นหัวใจหลักในการปราบอ่ะ มันอยู่ตรงนี้อ่ะ แล้วมันมีชื่อคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะ แต่คุณกันจะลดส้วมเปิดเสียงผีอ่ะ
อืม